Marketing Oops Podcast Present China Market Insight ถนนทุกสายกำลังมุ่งสู่ประเทศจีน และคนจีนก็มุ่งหน้ามาบ้านเรา เราจึงอยากพาคุณเข้าถึงวัฒนธรรม พฤติกรรม และตัวตนของคนจีน ในดินแดนมังกรอย่างลึกซึ้ง รวมถึงความสำเร็จของ Tech Company และ Made in China ในยุคที่ทั่วโลกให้การยอมรับ
สวัสดีครับ ผมตั้มอิทธิชัยอัธกวีสุนทรครับ Co-founder ของ Level Up Thailand นะครับ เราเป็นเอเจนซี่การตลาดจีนที่ช่วยแบรนด์ไทยปั้นแบรนด์นะครับสู่ตลาดจีนกันครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงโคโรนาไวรัสนะฮะ แน่นอนครับหลายๆ คนที่ติดตามข่าวโซเชียลมาก็จะมีเรื่องของโคโรนาไวรัสเนี่ยตลอดเวลาเลยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงเเรื่องตัวนี้กันนะฮะว่ามีผลกระทบอย่างไรกันบ้าง ทางออกคืออะไรนะครับสำหรับธุรกิจไทยที่อยากจะปั้นแบรนด์ไปต่างประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นในด้านของ travel industry หรือว่าการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าจะเป็นของคนที่ขายของไปที่เมืองจีนเนี่ยเราจะลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่าทางออกของเราคืออะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นอันแรกครับแน่นอนนะฮะผมอยากจะสรุปให้ฟังนิดนึงว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยเกิดขึ้นมายังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะในปัจจุบันนี้นะฮะวันนี้นะครับที่เราอัดกันเนี่ยก็จะเริ่มเห็นเทรนด์อะไรหลาย ๆ อย่างของโคโรนาไวรัสกันแล้วนะฮะแน่นอนครับมันเริ่มต้นอยู่ที่อู่ฮั่นนะครับหูเป่ยนั่นเองนะฮะ outbreak ที่เกิดขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยมีการมีผลกระทบหลาย ๆ อย่างนะครับก็จะมีคนติดเชื้อโรคมากมายนะฮะคนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตก็จะเป็นคนที่อายุมาก ๆ หน่อยนะฮะเราก็จะเริ่มเห็นครับว่า เวลาเราพูดถึงโคโรนาไวรัสเนี่ยอู่ฮั่นตัวเลขโอ้โหสูงมากเลยนะฮะแล้วมันก็เริ่มขยายตัวครับไปเมืองต่างๆนะครับทำให้เมืองจีนเนี่ยจะต้องมีการล็อกดาวน์ก็คือไม่ยอมให้คนออกนอกประเทศนะครับเออจริงๆแล้วนะฮะที่เราทำมาเนี่ยก็มีคนสามารถออกนอกประเทศได้แต่อาจจะต้องโดนกักตัวเวลาเข้าไปในประเทศเขาใหม่นะฮะอย่างเช่นล่าสุดเราเคยเอาเอ่อคนนักท่องเที่ยวจีนนะฮะที่เป็นเน็ตไอดอลนะครับเข้ามาเพื่อไลฟ์ในงานของเรานะฮะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาเขากลับไปเขาก็ต้องโดนกักตัวเอง สิบสี่ วันเลยทีเดียวทั้งนั้นมันก็เลยมี mixed message ครับก็คือว่าบางเมืองกักตัวบ้างบางเมืองปิดเมืองไปเลยอย่างเช่นอู่ฮั่นเนี่ยห้ามคนเข้าคนออกนะครับทั้งนั้นเเราจะเริ่มเห็นนะฮะว่าเมืองจีนเนี่ยเขาจัดการโคโรนาไวรัสค่อนข้างดีพอสมควรเลย เขามีการสร้างโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วนะฮะทำให้เราเห็นครับว่าเมืองจีนเนี่ยเขาด้วยความที่เขาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็ว ฉับพลันนะฮะทำให้เขาสามารถควบคุมโรคตัวนี้ได้ ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับในเมืองจีนเนี่ยมันผ่าน stage ที่ว่าเป็น epidemic มาแล้วนะครับ epidemic คืออะไรคือไวรัสเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ spread ไปหาคนอื่นๆเนี่ยตัวเลขการติดเชื้อจะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคน panic กันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มควบคุมได้ก็คือคนที่ติดเชื้อเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตลดน้อยลงนะครับน้อยกว่าแต่ก่อนประมาณผมจำตัวเลขไม่ได้ตอนนี้น่าจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้มาดูประเทศอื่นๆกันบ้างนะฮะผลกระทบตามมานะฮะก็คือคนที่ ติดเชื้อแล้วกลับประเทศตัวเองกันไปนะครับหรือว่าคนจีนเอามาแพร่เชื้อในต่างประเทศเนี่ยเมืองไทยยังถือว่าโดนน้อยนะครับเมื่อเทียบกันกับทางเอเชียคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับหรือเกาหลีนะครับสองประเทศนั้นนะฮะก็ทีแรกไม่ได้โดนมากนักนะครับแต่ว่าเกาหลีเนี่ยอยู่ดีๆก็มีคนไม่ทราบว่าตัวเองป่วยนะครับแล้วก็ไปแพร่เชื้อก็ทำให้ ประเทศสองประเทศนี้เนี่ยเริ่มมีผลกระทบร้ายๆตามกันมาเยอะพอสมควรครับทั้งนั้นจริงๆแล้วนะฮะเราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่านอกจากประเทศจีนที่ควบคุมได้แล้วเนี่ยประเทศอื่นๆยังเป็นการเริ่มต้นของไวรัสนี้เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้สิ่งที่สองที่เราจะมาพูดถึงกันครับนี่คือเหตุที่เกิดขึ้นแต่ผลกระทบที่ตามมามีอะไรกันบ้างเกี่ยวกับธุรกิจนะครับโดยเฉพาะธุรกิจในไทยนะฮะอันที่โดนหนักมากที่สุดเลยก็คือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับเราจะเห็นกันนะฮะว่า airline หรือว่าสายการบินต่างๆเนี่ยได้ลด flight การบินไปเมืองจีนกันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่ามันไม่เต็มนะฮะแล้วอีกอันนึงก็คือว่าพวกเอ่อ travel หรือ transport ต่างๆนะฮะตัวเลขที่ผมได้มานะครับก็คือคนที่ดูแลด้านฝั่งทัวร์หรือธุรกิจเกี่ยวกับทัวร์ไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์นะครับโรงแรมนะครับหรือว่า attraction ที่เน้นทัวร์เป็นหลักเนี่ยโหต้องปิดตัวกันระเนระนาดเลยนะครับเพราะว่า ทัวร์เนี่ยหายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยล่าสุดแต่ก่อนผมได้ไปป่าตองนะฮะตอนหลังช่วง ตรุษจีนนะครับที่โคโรนาเริ่มเกิดขึ้นนะครับก็ไม่เห็นคนจีนเลยนะครับที่ป่าตองภูเก็ตนะครับก็เลยทำให้เห็นว่าคนที่อยู่ในบริเวณนี้นะฮะธุรกิจประเภททัวร์หรือว่าท่องเที่ยวเนี่ยก็โดนผลกระทบกันค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าแน่นอนนะฮะใน ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากทัวร์แล้วก็มี เอฟ ไอ ที นะครับซึ่งเป็นประมาณห้าล้านคนต่อปีในปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าไม่เป็นศูนย์นะครับผมก็แปลกใจว่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อาจจะลดลงเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของด้าน เอฟ ไอ ที หรือนักท่องเที่ยวอิสระนั่นเองเรามีคนขายตั๋วเรือนะครับอยู่ที่ท่าเรือสาทรเราก็ยังสามารถขายได้มวยไทยไลฟ์นะฮะก็ยังสามารถขายได้ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเขาทำไมถึงเขายังมากันอยู่นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเสียดายก็ได้นะฮะแล้วก็แปลกใจมากเลยครับมีโรงแรมนึงที่เป็นลูกค้าเราเหมือนกันเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาได้ผลกระทบที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามีคนจีนนะครับแทนที่เขาจะอยู่แค่ห้าวันนะครับเขาก็อยู่เป็นสิบสี่วันเลยทีเดียวแต่เทรนด์นึงนะฮะที่เห็นนะครับนอกจากด้านนี้เนี่ยโรงแรมนี้บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในห้องนะฮะโดยที่ไม่ได้ซื้ออาหารหรือสั่งอาหารจากข้างล่างของเขานะครับแต่ว่าใช้ Grab หรือว่าใช้การส่งอาหารเข้าโรงแรมเป็นหลักนะครับ นอกจากทัวร์นะครับหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะฮะจริงๆแล้วในเมืองจีนนะฮะก็บางคนนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ไทยเนี่ยก็ได้ขายของไปที่เมืองจีนแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องสำอางอาหารหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็ได้ผลกระทบเชิง negative หรือเชิงลบเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเวลาส่งของนะฮะโลจิสติกก็ได้หยุดตัวลงในบางพื้นที่นะครับเน้นนะครับในบางพื้นที่เพราะว่าล่าสุดครับเราเพิ่งได้รับข่าวสารมาจากทางเซี่ยงไฮ้นะครับว่าทุกๆโลจิสติกนะครับแล้วก็ ร้านหลาย ๆ ร้านเนี่ยได้เปิดตัวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าบริษัทในจีนนะครับในโดยเฉพาะในเมืองที่เป็นไม่ได้โดน epidemic หรือโดน spread ของไวรัสนี่เยอะมากนักเนี่ยก็เริ่มมาเปิดตัวแล้วนะครับ โรงงานนะฮะก็เริ่มมาเปิดตัวแล้วเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างที่บอกครับในเมืองที่ไม่ได้โดนเยอะนะครับทั้งนั้นเราจะเริ่มเห็นว่าเมืองจีนเนี่ยเริ่มกลับมาสู่สภาพเกือบๆปกติแล้วนะครับคราวนี้นะครับนอกถ้าเป็นของแบรนด์นะฮะแบรนด์ในเมืองจีนเนี่ยมีการปรับตัวกันค่อนข้างเยอะนะครับผลกระทบในแง่ลบของเขาก็มีเหมือนกัน สตาร์บัคครับในเมืองจีนได้ปิดสาขาลงไปประมาณ สองพัน กว่าสาขานะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าพนักงานเนี่ยเข้าไปไม่ได้หรือว่าคนส่วนใหญ่ไม่ลงไปนั่ง Starbucks อีกต่อไปนะฮะเขาได้เปลี่ยนครับในการให้ขายในโซเชียลมากขึ้นก็คือ WeChat ของเขาสามารถสั่งนะครับไปส่งได้ที่บ้านนะครับก็เราจะเริ่มเห็นเทรนด์นี้กันเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า โลจิสติกนะครับหรือว่าคล้ายๆกับเป็น LINE MAN บ้านเขาเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ตามปกตินะครับผม คราวนี้แบรนด์ที่เป็น Luxury Brand ครับก็มีผลกระทบเหมือนกันพวก Gucci นะฮะที่ยังไม่มีออนไลน์ presence หรือขายยังไม่ได้ขายออนไลน์เนี่ยก็มีผลกระทบค่อนข้างเยอะครับเขาก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการสร้างคอนเทนต์แล้วก็บอกแฟนคลับของเขานะครับว่าเนี่ยเขากำลังพัฒนาอยู่นะสามารถสั่งในออนไลน์ได้ในอนาคตนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แต่บางแบรนด์ครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ Louis Vuitton หรือว่า Chanel นะฮะเขาได้มีการย้ายลูกค้าครับสามารถสั่งใน WeChat ได้แล้วนะฮะแล้วก็ไปส่งได้เลยแน่นอนครับคนหลายๆคนที่อยู่ที่บ้านนะครับก็จะใช้เวลากับพวกออนไลน์เนี่ยมากขึ้นดังนั้นด้าน e-commerce เนี่ยก็อาจจะโตขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะที่เขาไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนนะครับอันนี้ก็คือผลกระทบที่ด้านด้านลบนะครับที่เกิดขึ้นในด้านฝั่งจีนนะฮะตอนนี้มันมีผลกระทบฝั่งบวกด้วยเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนนะฮะเวลาเวลาเราพูดถึงการโดนกักตัวในที่บ้านกันคนส่วนใหญ่ครับต้องทำอะไรทราบไหมฮะเขาก็เบื่อถูกไหมครับทั้งนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือดูพวกโซเชียลมีเดียหรือว่าเอ่อเป็นคลิปวิดีโออะไรพวกนี้มากขึ้นทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นนะครับว่าเทรนด์วิดีโอ short video มานะฮะยอดวิวของออนไลน์ entertainment มามากขึ้นนะครับแล้วก็อีคอมเมิร์ซนะครับก็จะโตมากขึ้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมออกมาจากที่บ้านกันนะครับ แบบเช่นร้านค้าเหมือนคล้ายๆ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับหรือว่าเป็นร้านค้าที่อยู่ตามคอนโดต่างๆนะครับเริ่มส่งอาหารหรือส่งของนะครับสามารถสั่งเขานะฮะในทาง WeChat ได้แล้วก็เขาจะมาส่งถึงหน้าคอนโดเลยทีเดียวส่วนต่อมานะฮะที่เราอยากจะพูดถึงนะครับก็คือด้านของเอ่อ Outlook นะครับว่าคิดว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันจะหายเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เราได้อ่านมานะฮะในหลายๆ report เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่เกาหลีจะโดนเนี่ยทุกคนหวังไว้ว่าช่วงเดือนห้านะฮะก็คือเดือนพฤษภานะฮะทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นจะกลับมาอีกประมาณสามเดือนให้หลังก็จะกลับมาสู่สภาพปกติก็แปลว่าช่วงประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับแต่ว่าหลังจากที่เกาหลีโดนนะฮะก็จะมีคนเริ่มมองในแง่ลบมากขึ้นนะครับทำให้ McKinsey นะครับได้ออกมาประกาศนะครับใน report ของเขาว่า ควรจะเตรียมตัวนะฮะ best case scenario คือถ้าโชคดีนะฮะทุกอย่างเนี่ยก็จะเริ่มควบคุมได้แล้วก็หายดีเนี่ยช่วงตอนกลาง quarter สองก็คือเดือนประมาณเดือนห้านะครับแต่ว่าถ้าโชคร้ายนะครับก็อาจจะสามารถยาวไปถึงปีหนึ่งได้เลยทีเดียวนะครับก็คือถึงปลายปีแปลว่าสำหรับนักธุรกิจอย่างพวกเรานะฮะจะต้องวางแผนทั้งสองแบบนี้นะครับผมอาจจะแบ่งเป็นง่ายๆว่าก่อนโคโรนาไวรัสหายแล้วก็หลังโคโรนาไวรัสหายแล้วกันนะครับว่าเราควรจะปรับตัวกันอย่างไรนะครับทั้งนั้นวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึง short term ก็คือระหว่างโคโรนาไวรัสนะครับแล้วก็ long term คือหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องปรับตัวอะไรกันบ้างและอะไรจะเกิดขึ้นบ้างสุดท้ายเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะฮะว่าควรจะปรับตัวกันยังไงมาเริ่มกันเลยที่ short term ก่อนนะฮะในเมืองจีนครับหลายๆคนโดนผลกระทบอย่างหนักนะครับในเมืองไทยก็เช่นเดียวกันเเรื่องของ liquidity หรือสภาพคล่องนะฮะเพราะว่าหลายๆบริษัทอาจจะไม่ได้เตรียมตัวไว้นะฮะว่าจะขาดรายได้กันขนาดนี้นะฮะแน่นอนครับเราอาจจะมีกำไรอยู่แต่ว่าเมื่อไม่มีคนเข้ามาใช้จับจ่ายใช้สอยในธุรกิจของเราเนี่ยสภาพคล่องของเรานะฮะที่เราจะต้องจ่ายค่าพนักงานจ่ายค่าเช่าแล้วจ่ายดอกเบี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะโดนหนักพอสมควรทั้งนั้นหลายๆบริษัทครับก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญด้าน liquidity มากขึ้นแต่แน่นอนครับในเมืองจีนเราจะเห็นเทรนด์หนึ่งนะฮะว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญต่อ employee หรือว่าพนักงานของเขาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ supplier ของเขาเช่นเดียวกันเขาบอกเลยนะฮะว่าทำยังไงก็ได้ให้พนักงานของเขานะครับมีผลกระทบน้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นให้ work from home นะฮะหรือว่าคนที่ไปต่างประเทศเนี่ยจะต้องโดนกักตัวบริเวณอยู่ที่บ้านเขานะฮะเป็นเวลานานดังนั้นเขาจะไม่ไล่คนออกนะฮะแต่เขาจะดูแลว่าทำยังไงนะฮะให้ทุกๆฝ่ายไปด้วยกันได้นะฮะนอกจากพนักงานที่เขาดูแลดีแล้วเนี่ยคือซัพพลายเออร์ครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็จะไป negotiate นะครับคุยกันว่าเอ๊ะช่วยกันยังไงได้บ้างนะฮะเพื่อผ่าน crisis ตรงนี้ไปได้แน่นอนครับถ้าตาม best case หรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือช่วงเดือนห้าถ้าทุกอย่างหายดีเนี่ยคนเราก็ยังน่าจะพอโอเคอยู่นะครับเพราะว่าสภาพคล่อง สองสาม เดือนเนี่ยหลายๆบริษัทน่าจะยังมีกันอยู่แต่ว่าถ้ามันยาวไปกว่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นปีนึงอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มเห็นผลกระทบหลายๆบริษัทอาจจะต้องปิดตัวลงไปนะครับเพราะว่าสภาพคล่องไม่มีนะครับคราวนี้สำหรับแบรนด์ไทยนะครับจะทำยังไงกันบ้างด้านเอ่อ tourism นะครับหรือว่าคนที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนนะฮะการท่องเที่ยวจีนเอ่อนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยยังไม่กลับเข้ามาในประเทศแน่นอนนะฮะถ้าสมมติว่าเดือนห้าหายนะครับเราก็ต้องเอ่อเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับช่วงเดือนน่าจะเดือนหกเดือนเจ็ดจริงๆถ้าไม่ไม่มีโคโรนาไวรัสเกิดขึ้นนะครับ high season อีกทีนึงก็คือเดือนเจ็ดใช่ไหมครับเดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับที่เขาปิดเทอมกันนะครับเขาก็จะเอ่อมาเป็นครอบครัวดังนั้นจริงๆแล้วตรงนั้นนะครับจะถ้ามันหายเดือนห้าจริงๆนะเราจะมีการภาวะอัดอั้นนะฮะทำให้คนจีนเนี่ยจะต้องออกมานอกประเทศกันมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นครับคนจีนออกมานอกประเทศเนี่ยเขาชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วนะฮะเอ่อเขาจะไปประเทศไหนกันล่ะนะฮะนอกจากประเทศไทยนะครับที่ติดหนึ่งในสามตลอดเวลาเนี่ยก็จะมีเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามนะฮะถ้าเรามาดู หลักๆแล้วเนี่ยพวกประเทศต่างๆพวกนี้เป็นคู่แข่งของเรา เกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เคสของเขาหนักกว่าเราเยอะ ดังนั้นแล้วการ recovery ของเขาช้ากว่าเราแน่นอนนะครับอันต่อมาก็คือของเวียดนาม เวียดนามเนี่ยอาจจะโชคดีนิดนึงนะฮะว่าเขายังไม่ค่อยโดนอะไรมากนักนะครับทั้งนั้นเวียดนามกับไทยเนี่ยจะเป็นคู่แข่งกันโดยตรงเวลาคนจีนจะออกมานอกประเทศแล้วนะฮะของเมืองไทยนะฮะหวังว่าไม่มีใครซ่อนตัวโคโรนาไวรัสไว้ แล้วก็ตัวเลขของเรานะครับเป็นการควบคุมได้เหมือนปัจจุบันเนี่ยผมมีความเชื่อว่าเวลาหายแล้วเนี่ยคนจีนจะทะลักเข้ามาในประเทศไทย ดังนั้นเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรนะฮะใน short term ครับช่วงนี้เนี่ยเราเป็นช่วงการ ลงทุนให้น้อยที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตลาดพวก Net Idol หรือว่าการโฆษณาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเนี่ยอาจจะโฮไว้ก่อนนะครับเอา budget ตรงนี้เอาไปลงตอนที่หายแล้วหรือหลังจากที่เขาเเริ่มกลับมาแล้วนะฮะตอนนี้เราควรจะทำอะไรล่ะนะครับเราควรจะปัดกวาดหลังบ้านครับเตรียมตัวรับคนจีนนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าครับกับการท่องเที่ยวโดยรวมเนี่ยเราได้มีการร่วมมือกับหลายๆบริษัทนะฮะในการเอาพวก cash voucher ของเขาหรือดีลดีๆของเขาเนี่ยมาลงแพลตฟอร์มของจีนครับเป็นการช่องทางการขายอีกช่องทางหนึ่งเช่น ลงพวกธนาคารจีนหรือว่าออนไลน์แพลตฟอร์มอย่างเช่น Ctrip ของจีนเป็นต้นนะครับช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงเอาข้อมูลอัปโหลดขึ้นไปนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนอยู่แล้วนะครับทั้งนั้นควรจะทำตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นการช่วยด้วยเพราะเราเริ่มเห็นนะฮะในเมืองไทยที่เขาพยายามกระตุ้นนักท่องเที่ยวไทยให้เข้ามาใช้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเราจะเห็นดีลดีๆเยอะครับลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอันนี้เหมือนกันนะฮะเวลาคนจีนเข้ามาเขาก็จะต้องเอ่อทำการลดราคามีดีลพิเศษดีๆอย่างเงี้ยเพื่อคนจีนโดยเฉพาะนะฮะเราก็พยายามเอ่อ work กับพวกห้างสรรพสินค้านะฮะในการเอ่อเอาดีลของเขาไปลงในประเทศจีนนะฮะ นอกจากนี้ครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับคนที่ขายอยู่ประเทศจีนอยู่แล้วนะฮะ เขาบอกว่าการ recovery เนี่ยด้านผลิตภัณฑ์หรือว่าของใช้ประจำวันนะครับจะมีการกลับตัวนะครับแล้วก็ recover เร็วกว่าอันอื่นๆอย่างเช่นท่องเที่ยวเป็นต้นนะฮะดังนั้นแล้วควรจะเตรียมตัวนะครับทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถส่งของเข้าไปได้หรือว่ามี warehouse ที่นู่นนะฮะเตรียมตัวให้ดีนะฮะหลังจากที่มันหายแล้วปั๊บเนี่ยคนจะมีการสั่งออเดอร์กันเยอะขึ้นหรือไม่ก็ระหว่างนี้นะฮะในเมืองที่เขาไม่ได้ติดเชื้ออะไรมากนักเนี่ยเขาก็จะมีการใช้ออนไลน์อีคอมเมิร์ซมากขึ้นมีแบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็น cosmetic อะไรต่างๆเนี่ยเขามีช่องทางพวกนี้อยู่แล้วดังนั้นแล้วผมก็ไม่ค่อยห่วงเขาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนจีนนะฮะเขาก็จะเลือกกันที่จะช้อปปิ้งออนไลน์กันมากขึ้นทั้งนั้นยอดขายตรงนี้น่าจะพุ่งมากขึ้นปัญหาอย่างเดียวครับในเมืองที่เขายังปิดตัวอยู่เนี่ยโลจิสติกนะฮะอาจจะยากนิดนึงนะครับอย่างเช่นเเราล่าสุดเราพยายามส่งของไปที่เมืองจีนเนี่ย ใช้เวลาประมาณเดือนนึงยังไม่ถึงเลยนะครับทั้งนั้นก็ยังมีการปิดตัวอะไรกันเกิดขึ้นแต่ว่าผมมองว่าถ้าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยอีคอมเมิร์ซนะครับหรือว่าพวกของใช้ประจำบ้านกับ cosmetic เนี่ยจะกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับงั้นเตรียมตัวไว้ให้ดีว่าจะใช้อะไรในการดึงดูดแย่งลูกค้ามาจากแบรนด์อื่นๆกันนะครับ อันนี้คือเป็น short term นะครับระหว่างนี้นะฮะที่ยังไม่หายดี คราวนี้ long term จะทำยังไงนะฮะพอหายแล้วนะฮะไม่ว่าจะโคโรนาไวรัสลดลง หรือว่าคนจีนเริ่มกลับมาในเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำครับก็คือการ boost โฆษณานะฮะแน่นอนครับคนจีนเนี่ยเขาก็จะต้องเลือกแล้วว่าเอ๊ะเขาจะไปไหนดี แน่นอนเขาอยากจับจ่ายใช้สอยเงินเขาไม่เก็บไว้เพราะว่าเขาไม่ได้มาเที่ยวช่วงตอนตรุษจีนที่ผ่านมาหรือว่าไม่ได้ออกมานอกบ้านเลย ดังนั้นเขาจะใช้การจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะครับ เราจะต้องมีคู่แข่งนะฮะชนะคู่แข่งของเราให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง boost post โฆษณา ad ให้ตรง Target Group กันมากขึ้นนะครับ หรือว่าการทำดีลดีๆเนี่ยโปรโมทเข้าไปในช่องทางต่างๆของจีนนะครับผมเรียกตรงนี้นะครับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการโกยนะฮะถ้าเราเห็นการดูย้อนกลับไปช่วง SARS นะครับ SARS เนี่ยมีผลกระทบต่อฮ่องกงนะครับแล้วก็เมืองจีนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าหลังจากที่ SARS หายตัวเนี่ยทุกอย่างกลับมาคืนดีโดยสภาพปกติเนี่ยประมาณ สอง เดือนเท่านั้นเอง ดังนั้นระยะเวลาถือว่าสั้นมากนะครับ เราควรจะเตรียมตัวให้ดีก่อน แล้วก็พอหายปั๊บนะครับ เรารีบยิงโฆษณาไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับก็หวังว่าประเทศไทยนะฮะยังจะชนะญี่ปุ่นกับเกาหลีอยู่นะครับคราวนี้สิ่งที่เราทำได้นะฮะมีบางแบรนด์นะครับก็เริ่มทำออกมาดีเลยนะฮะก็คือเป็นคอนเทนต์นะครับ viral content ไม่ว่าจะเป็น加油武汉นะฮะหรือสู้สู้อู่ฮั่นพวกนี้ก็สามารถสร้างแบรนด์ได้นะครับก็เป็นไอเดียดีสำหรับการทำช่วงนี้นะฮะเสร็จแล้วก็เป็นการสร้าง engagement ด้วยครับ เพราะว่าคนที่มี follower เยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น own media หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยการดึงดูดคนจีนนะฮะให้มา follow like share เนี่ยก็จะสามารถมี engagement มากขึ้น แล้วพอหายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างหายเนี่ยเราสามารถยิงตรงไปกับพวกนี้ได้ทั้งนั้นอันนึงที่เราควรจะทำ short term ด้วยนะฮะก็คือการสร้าง engagement พวกนี้มากขึ้นครับผม คราวนี้ long term สำหรับพวก cosmetic หรือว่าพวก e-commerce ต่างๆ เราเริ่มเห็นกันนะครับว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพวก disaster crisis อะไรพวกนี้เนี่ย คนจีนก็ยังใช้ e-commerce อยู่ ทั้งนั้นผมเดาว่า e-commerce นะครับจะโตขึ้นมากเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นแล้วก็ต่อไปข้างหน้าครับเราควรจะหาสร้างช่องทางในการขายไปเมืองจีนมากขึ้นนะฮะ ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเตียนผิงนะฮะทั้ง Ctrip ให้ความสำคัญต่อเมืองไทยอย่างมากเลย ดังนั้นเราสามารถคุยกับพวกนี้ได้ครับในการที่จะขายของของเราไปหรือว่าทำการโฆษณาออกไปนะครับ ล่าสุดครับก็มีการได้คุยกับทางแพลตฟอร์มจีนหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Alipay นะครับที่สามารถเอาคูปองไปวางขายได้โดยที่แบบว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะหรือว่าเตียนผิงเองนะครับเขาก็พยายามเตรียมตัวอยู่นะครับว่าจะทำยังไงนะครับเพื่อให้ คนจีนกลับมาแล้วเนี่ยทำยังไงให้คนจีนใช้แอปพลิเคชันเขามากขึ้น เพื่อเข้ามาร้านอาหารมากขึ้น ดังนั้นแล้วถ้าใครก็ตามแต่อยู่อยู่ใน sector อย่างเช่นร้านอาหารเป็นต้นนะฮะก็ควรจะติดต่อพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะเอาพวกร้านอาหารของเราหรือว่า information ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มทำให้คนจีนนะครับสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายนะครับคือว่าง่ายๆครับตอนนี้เตรียมตัวไว้เตรียมกระสุนไว้เตรียมเป้าหมายไว้นะครับพอหายปั๊บนะครับยิงทันทีนะครับผม โอเคนะครับงั้นก็สรุปง่ายๆนะครับทั้งหมดนี้นะฮะผมก็จะสรุปประมาณ สี่ข้อด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ฟังกันมาตลอดนะฮะอันแรกสุดนะครับก็คือความสำคัญของโลกออนไลน์นะฮะโลกออนไลน์ตอนนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้าน channel ในการขายหรือว่าการโฆษณาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นนะครับว่ามีความสำคัญแล้วก็มีผลกระทบน้อยกว่าพวก large store หรือ physical store ที่คนจะต้องเดินเข้าไปนะครับทั้งนั้นออนไลน์จีนนะครับคนเราควรจะให้ความสำคัญในด้านนี้มากขึ้นนะครับแน่นอนครับในเมืองไทยนะฮะเราก็จะเริ่มเห็นว่า budget ในการทำโฆษณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ต่างๆเนี่ยจะเริ่มมีผลน้อยลงหรือว่า budget ตรงนี้เริ่มลดน้อยลงแล้วก็มาเทให้ออนไลน์มากขึ้นนะครับดังนั้นความสำคัญของด้านออนไลน์นะครับนั่นคือสิ่งแรกอันที่สองครับคือในทุกวิกฤตนะครับมีโอกาสนะครับเราจะเริ่มเห็นว่าด้าน e-commerce นะครับหรือไม่ก็ด้านออนไลน์ delivery เนี่ยเขาจะเริ่มมี เขาเรียกว่ามีโอกาสในการโตมากขึ้นเพราะว่าคนเริ่ม panic แล้วก็ พฤติกรรมของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับผมก็เลยอยากจะให้มองอย่างนี้นะฮะว่าไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรก็ตามแต่นอกจากดูด้านลบแล้วเนี่ยลองหาวิธีครับว่าจะเป็นผลดีต่อบริษัทเราอย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็รับมือในอนาคตนะครับนั่นคือข้อสองนะครับทุกวิกฤตมีโอกาส อันที่สามนะครับก็คือเอ่อการบริหารที่ดีนะฮะในด้านของจีนนะครับบริหารที่ดีแปลว่าอะไรในเมืองจีนครับผมก็เห็นหลายๆบริษัทนะครับเริ่มออกมานะครับบอกว่า เขาจะดูแลพนักงานให้ดีนะครับดูแลซัพพลายเออร์ให้ดีนะครับแล้วก็ดูแล relationship กับด้านของพวกธนาคารหรือ financial institution เนี่ยให้ดีขึ้นนะฮะแปลว่าอะไรนะฮะ คนจีนมีคำพูดหนึ่งนะครับที่มีความหมายทำนองว่าถ้าแบบ แบบต้องมีบุญคุณต่อกันนะฮะแล้วก็ไม่ลืมบุญคุณซึ่งกันและกันแปลว่าอะไรก็คือช่วงที่มีวิกฤตเนี่ยถ้าเราไม่ทิ้งใครนะครับดูแลซึ่งกันและกันทุกคน win-win นะครับก็จะทำให้ มี long term relationship หรือว่าความสัมพันธ์ระยะยาวที่ดีขึ้นนะครับงั้นเวลาเรามาดูของบริษัทเรานะครับไม่อยากจะให้แค่ดูว่าเอ้ยเราไม่มีเงินแล้วนะฮะสภาพคล่องเราน้อยลงนะครับ ลดพนักงานตัดพนักงานทิ้งนะฮะแทนที่เราจะดูอย่างนั้นเนี่ยเราลองมาดูซิว่าเราควรจะช่วยเขายังไงได้บ้างนะครับให้เป็น long term relationship หรือความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะครับผมว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นการบริหารที่ดีมากเลยสำหรับเมืองจีนนะครับอีกอันหนึ่งก็คือจริงๆแล้วของเมืองไทยเนี่ยที่ไม่ปิดกั้นนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยช่วงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เขาสำนึกเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าเอ๊ะ เมืองไทยไม่ทิ้งกันในระยะที่แบบว่ามีโควิด นี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย เขาเวลาหายแล้วเนี่ยเขาก็จะอาจจะมามาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นเมื่อเทียบกันกับประเทศที่ปิดกั้นประเทศของเขานะครับ อันสุดท้ายนะฮะอันที่สี่นะครับก็คือเอ่ออยากจะฝากไว้นะครับว่าแคมเปญนะฮะในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนเข้ามานะครับแคมเปญนี้คืออะไรนะครับผมเล่าให้ฟังง่ายๆว่าตอนนี้เรากำลังทำแคมเปญตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าจงไท่หวานเล่อนะครับจงไท่หวานเล่อเนี่ยก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆ welcome back คนจีนนะฮะหรือ Taiwan Love นั่นเองนะฮะนั่นคืออะไรนะฮะจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าหลังจากที่มีการหายของเรื่องโคโรนาไวรัสเนี่ย long term สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีภาวะอัดอั้นดังนั้นเราต้องการทำการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนหรือว่าลูกค้าเรากลับมาแย่งกับคู่แข่งนะครับเพราะว่าทุกคนอัดอั้น พวก budget อะไร marketing budget ต่างๆนะครับเขาจะทุ่มเงินกันตรงนั้นทั้งนั้นเรานะครับควรจะเตรียมตัวอย่างเช่นแคมเปญจงไท่หวานเล่อเนี่ยทำมาเพื่อที่จะเอาพวกคูปองต่างๆนะครับหรือดีลดีๆของเมืองไทยนะฮะอัปโหลดขึ้นไปในช่องทางของจีนนะครับหลายๆช่องทางแล้วเราก็หวังว่านะครับตรงนี้นะครับเราสามารถทำการตลาดนะครับยิงเข้าไปเพื่อให้มีคนซื้อนะครับก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้หรือว่าซื้อตอนที่เป็นทางอีคอมเมิร์ซได้ทั้งนั้นอันที่ฝากไว้อันสุดท้ายครับก็คือพวกแคมเปญนะฮะที่ เราจะทำในการโกยนักท่องเที่ยวจีนหรือลูกค้าจีนกลับเข้ามามากขึ้นนะครับทั้งเท่านี้นะฮะก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราสรุปของเรื่องของโคโรนาไวรัสมาให้นะครับแน่นอนนะครับต่อไปข้างหน้าเราก็จะเริ่มเห็นนะฮะว่า ทิศทางเป็นอย่างไรกันมากขึ้นนะครับอาจจะให้มองดูว่าเมื่อเทียบประเทศไทยกับประเทศอื่นๆแล้วเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็อยากจะให้ดูฝั่งจีนมากขึ้นเพราะว่าฝั่งจีนนะครับมีการควบคุมเรื่องของไวรัสค่อนข้างดีแล้วก็หาโอกาสกันมากขึ้นนะครับแค่นี้นะครับผมก็หวังว่าทุกๆคนจะได้ประโยชน์กับพอดแคสต์ตัวนี้แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามีอัปเดตอะไรนะครับสามารถทักเข้ามาได้นะครับเราจะได้อัปเดตไปพร้อมๆกันนะฮะแล้วก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้แล้วก็สร้างโอกาสสำหรับธุรกิจของคุณนะครับวันนี้นะครับผมผมตั้มอิทธิชัยอัธกวีสุนทรครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ